สีชมพูสีเขียวสีม่วง แล้วก็ คาร์บอน มีมาทั้งหมด10ลายนี่น่าสน เดี๋ยว พี่ให้ดูวิดีโอเป็นฐานผลิตนะพยายามตั้งใจฟังด้วยนะ เดี๋ยวนี้จะเป็นฐานผลิต สีสเปรย์ซามูไรบางคนเข้าใจว่าญี่ปุ่นเหรอทำไมเหมือนซามูไรสีซามูไร สีถ้าเราได้ยินคำว่าซามูไรส่วนมากจะเข้าใจว่าเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมแต่เนี้ยมันเป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่นแต่เจ้าของแบรนด์จริงๆคือคนมาเลยแล้วก็ประเทศไทยได้นำเข้ามา
There are aerosol manufactured companies.
The new invention of one-head, two-components aerosol painting has the potential to gradually replace the current single-components aerosol painting market in the world.
นี่อันนี้เรซิน เวลาเรากรอกโป้ง มันจะดันให้ฮาร์ดไม่แตกมาผสมกัน เราจะต้องเขย่าถ้าไม่เขย่าแค่ ไม่เกิน1 ชั่วโมงนะใช้ไม่หมดนี้มันจะแข็งตัวก็ไม่ออกเนื้อจะเป็นแบบนี้เราแข็งเนี่ย เนื้อมันจะเป็น
เข้มรอบเดียวเดี๋ยวสีมันจะฟองขึ้นแล้วก็ต้องรอให้มันแห้งสนิท ให้โดนมันยังไม่แห้ง
เนี่ยขัดไม่ดีเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องพ่นซ้ำอีกรอบนึงเห็นไหม
อันนี้ถ้าเป็นชิ้นงานพลาสติกอันไหนที่เราพ่นไปแนวไหนมันก็พ่นได้อันนี้เวลาพ่นอ่ะมันออกเหมือนกันดูระวังสีนะ เป็นยังไง มันบานออกไหมถ้าอันนี้สีออกแนวตั้งอย่างนี้ถ้าเราลากขึ้นลงเป็นยังไง เป็นเส้นไหม อันนี้ต้องลากซ้ายขวาถ้าอยากลากขึ้นลงคือปรับหัวได้ ตรงหัวสีแดงจับหมุนได้ จับหมุนได้ทีนี้สีก็จะออกแนวนอนถ้าแนวนอนลากซ้ายขวาเป็นไง ชิ้นงานปรับ ได้ล้างครับไหม ไม่ได้ล้าง เห็นไหม
มันไม่เกาะ
เวลาพ่นอ่ะยืนให้เหนือลมว่าแต่ที่หมุนได้
โอ้ เอา
ยืนให้เหนือลม
เอาล้อตัวเองมาใช้สีฟรีปะเนี่ย
ตั้งหัวสเปรย์ตรงตั้งกระป๋อง ถ้าเอง
อยู่ที่สี่มั้ง มึงผสมสวยแล้วเนี่ย อาจารย์ผมไม่ใช่ผสมมึงก็ผสมเอง
เขาไม่ได้มาถึงกู
อะไรไม่ขัด
จ้าเนี่ยซื้ออย่างเงี้ยผมคนละกระป๋องกระบาดนี่เสร็จแล้ว
นี่ก็โยกไปตาม
ดำตื้อคืออะไรวะดำตื้อคืออะไร
นี่ก็ ลงแล้ว
แล้วสองจานเอามานี่ดิ
วันไหน สองที่
อ๋อนี่มันกันตลาด
แล้ว แหมเฮียเสร็จแล้วมันยังมาบอกกูไม่ว่าง
ไหนชิ้นงานไหน
พี่มันต้องลงสีน้ำเงินก่อน
ไหน อันไหน ไม่เดี๋ยวมันต้องพ่นสีก่อนไหน
ผมพี่
ว้าว
โคตรเท่อะ
มันติดมือว่ะ
โคตรเท่
เอา
เอาแล้วอันนี้ครับ
เขาไปผ้าดำไอ้ดำ
พี่อันนี้ตานะ
มาทำดิ มาทำ
รอเขาเทแผ่นกันเลยอ่ะ
ฮะนั่นแหละ
มันพ่นสองรอบเดี๋ยวต่อย นัดเลยกลับมามาแล้ว โอ้โห กูรู้ไปเก็บแอปแรกเลยครับ
ยิงว่าอะไรนะ
ได้
พี่ไม่หลบอาจารย์เลยนะ